สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับพี่ตุ๊กบางปะอิน ถึงอนุสาวรีย์กษัตริย์พม่า
อือฮึ
ในเมืองไทย
ครับสวัสดีครับ
พี่พี่ตุ๊กมันมันอะไรมาอยุธยาเนี่ย
ก็
เหมือนกับเราไปถึงพม่า ได้ดูได้ดู
ก็ ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณนั้นยังไงครับพี่ตุ๊ก
คือเรามีองค์อนุสาวรีย์องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะ
อ่า
สมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะครับ
อ่า
แล้วก็องค์สมเด็จ
พระนเรศวร
พระนเรศวร แล้วก็พระศรีสุโยไทย
พระศรีสุริโยไทย
แต่ใครจะรู้ล่ะ <coughs> ว่ามีอนุสาวรีย์ของหนึ่งพระเจ้าตะเบงชเวตี้ สองพระเจ้าบุเรงนอง สามพระเจ้าแปรสี่พระเจ้าตองอู อยู่ในกรุงศรีอยุธยา
อยู่ในกรุงศรีอยุธยา
เออ เป็นเรื่องที่แปลก
พี่พี่พี่คิดได้ยังไง
เนี่ยข้างหลังผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ที่ข้างหลังที่เราเนี่ยมีมีครบหมดมีครบหมด
เนี่ยเนี่ย เนี่ยช้างพม่าแล้วเนี่ยมีทั้งสี่คนเลยตอนที่มาตอนที่ศึกตะเบงชเวตี้อ่ะ
อ่า
ที่เราเสียพระศรีอยุธยาไทยอ่ะ
อ่า
มีครบเลย
มีครบเลย
เออมีครบเลย เนี่ยมีครบมีทั้งพระเจ้าแปรตะเบงชเวตี้พระเจ้าตะเบงชเวตี้พระเจ้าตองอูใช่ไหมแล้วก็พระเจ้าบุเรงนองมีครบเลยสี่เชือกเลยสี่ช้างเลย
เดิมทีจะตั้งอยู่ไหนเดิมที
เดิมเดิมทีตอนที่ตอนที่ประวัติที่ผมรู้มานะ
ครับ
ตอนที่เขาสร้างอนุสาวรีย์ที่
ทุ่งมะขามหยอง
ทุ่มขำหย่องเนี่ยเขามีการออกแบบอนุสาวรีย์
อ่า
แล้วก็มีองค์พระศรีสุโยไทยอยู่กลางแล้วก็มีช้างพวกนี้ล้อมไว้
อ่า
ใช่ไหมแล้วสมเด็จองค์พระนางพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของรัชกาลที่เก้าอ่ะ
อ่า
ท่านบอกว่าท่านไม่ปลื้ม
ครับ
เพราะว่าเอ๊ะ ให้มันล้อมงี้ได้ไง
อ่าตายไปแล้ว
คือเหมือนเหมือนเรื่องเรื่องที่มันผ่านมาแล้วแล้วให้มันล้อมอย่างเงี้ย
ตายในวัน อ่า
ได้ยังไง
ครับ
ท่านก็เลยบอกให้มีการย้ายออก
ครับ
พอย้ายออกไม่รู้ไปไหนก็มาไว้ตรงเนี้ย
เพราะสร้างสร้างโดยงบประมาณ
งบประมาณก็งบประมาณแหละเออไม่น้อยไม่น้อยก็
ขอไม่น้อยไม่น้อย ย้ายออก
ย้ายออกพอย้ายออกปุ๊บพอมาตั้งที่นี่ปุ๊บ ชาวบ้านที่นี่ก็ไม่พอใจเด ก็เลยหักเอาวงอาวุธหมดเลยเนี่ย อาวุธ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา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 ไปจะไปดูอาวุธใกล้ๆกัน
ไปไปไปดูไปดูว่า
เพื่อที่จะรู้ว่า มัน
ว่าจริงๆว่ามันจริงเปล่า
มันเกิดอะไรขึ้นมัน
ก็เขาก็หักไง
เดี๋ยวความแค้นมันยังไม่จบ
อ่ะมันก็พูดถึงพม่าเนาะ
เดี๋ยวก่อน ทัพเดี๋ยวก่อนทัพทัพเลิกไปเมื่อสี่
เลิกไปนานแล้วเลิกไปหลายร้อยปีแล้ว
สาม หลายร้อยปีแล้ว
อ่าเลิกหลายร้อยปีแล้วแต่ว่าคือจริงๆพอพม่ามาอยู่ในไทยเนี่ย
อ่า
บางคนบางคนใครยังเข้าใจผิดเข้าใจว่าเป็นช้างไทย
เนี่ยนะ
อ่าเข้าใจผิดคือคือลักษณะพอการแต่งตัวเนี่ยนึกว่าเป็นช้างไทยบางคนว่าสมัยแรกๆเนี่ยเอาพวงมาลัยเอาอะไรมาไหว้
เดี๋ยว อ่า
พอพอแล้วก็มีการ อ่าพอคนที่เนี่ยคนพื้นถิ่นที่เนี่ยเขารู้ว่าเป็นพม่าเนี่ย เขาก็เลยไม่ไหว้เขาก็เลยพยายามมาถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาส
กูก็หักอาวุธ
นี่นี่เดี๋ยวเราจะไปดูนี่เลย
อ่า
ตัวตัวนี้เป็นอนุสาวรีย์ใคร
เนี่ย อันนี้คือหนึ่งในสี่คนนั่นแหละหนึ่งในสี่คนอ่ะ
หนึ่งใน หนึ่งในสี่คนที่มาทำศึก
อ่าหนึ่งในสี่คนอ่าเดี๋ยวแต่ว่าเนี่ยมันจะมันจะเหมือนเหมือนกันหมด เนี่ยเนี่ยหักหมด เนี่ยจะตัดหมดจะตัดหมด
ซ่อมไม่ได้เลย
คือถ้าซ่อมก็มาหักทุกทีอ่ะ
ก่อนก่อนหน้านี้มี
ครับมีมี มันมีคนที่เคยเคยเคยมาซ่อม
อ่า
เขาก็หักออกหมด
อ่า
เขาหักออกหมด
มันอาถรรพ์เลยคนนี้
เอาต้องต้องต้องหักล้างด้วยอาถรรพ์เด็กก็ช้างพม่ามันมาอยู่ในไทยได้ยังไงแล้วกลางเมืองกรุงศรีอยุธยาขนาดเนี้ย
อ่า อ่า
ใช่ไหมเขาก็หักหมดเหมือนเป็นการแก้เคล็ดอะเอาวงอาวุธเนี่ย
ปลดหมด
ปลดหมด <laughs> ปลดอาวุธหมด
ตอนตอนนี้อาวุธเนี่ยปกตินี้ส่งเครื่องเต็ม
มัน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 จะมีเต็มอย่างงู้นอะแต่ถ้าจะมีโอกาสเอาไปได้เขาก็จะเอาไปหมด
อ่า อันนี้หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มีใครตามด้วย
ใช่ก็ไม่มีใครสนใจก็เป็นพม่าไง
อ่า
ก็เป็นพม่าอันนี้ก็เป็นจตุรังอ่าจตุรงคบาทของพม่าเขา
เขามีเขามีตำแหน่งนี้เหมือนเรา
มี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 เหมือนเรามีมีมีเหมือนเรา
เขาอ่าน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 ศึกเล่มเดียวกับเรา
ก็ตำราเดียวตำราเดียวน่าจะคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวอาจจะคล้ายๆกัน
ครับ
นะครับแต่อันนี้อาจจะเป็นบุเรงนองแต่ดูอันนู้นน่ะ น่าจะเป็นพวกตะเบงชแวตี้หรือไม่ก็พระเจ้าตองอูหรือไม่ก็พระเจ้าแปร
อ่า
นะครับอันนี้ก็จะจะนั่นหน่อยเขาก็เรียกหักหักหมดอะ
ดีนะงาช้างไม่โดน
<laughs> จะเอาไปได้เอาไปแล้ว
ถ้าถ้างาช้างหักได้หักไปแล้ว
เนี่ย แล้วอย่างเงี้ย มันไม่ใช่หักธรรมดามันใช้แก๊สตัดอ่ะ เนี่ยมันมีรอยคล้ายแก๊สตัดเห็นไหม แก๊สตัดแล้วก็หักก็หักออกหักออกไป
หักหักออกหมด
หักออกหมด
ทั้งหมดเครื่องทรงเรียบ
เรียบเรียบถือว่าเป็นพม่าไงเมื่อ
ถือว่าเป็นพม่า
มึงอยู่บนแผ่นดินกูกูก็เลย เอาไปซะเลยมึงจะได้ไม่ต้องมีแผงฤทธิ์ ถูกปะล่ะ
เดี๋ยวเราเราไปดูอันค่อนข้างสมบูรณ์หน่อย
อ่าข้างบนหน่อย
ขอให้พี่ดาบยังไม่โดน
นี่อันนี้อันเดียวอะนอกนั้นหักหมดอะ
นี่เราถ่ายไว้วันที่หนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาติดาบนี้ดาบนี้ยังอยู่นะครับ
ยังอยู่
อันนี้ดาบนี้ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังเราถ่ายวันวันที่ถ่ายดาบยังอยู่
ยังอยู่อยู่อันเดียวนอกนั้นหมดหักหมดดูดิเขางง เละเอาหมดหักหมดหักหมด
หักเรียบ พี่มันเขาเขาไม่ได้คิดก่อนที่จะสร้างหรือสร้างสร้างแล้วถึงคิด
ผมไม่ทราบจุดประสงค์ตอนนั้นไง
เออ
ผมไม่ทราบจุดประสงค์ณตอนนั้นว่ามีการเกิดอะไรขึ้นตรงตรงนั้นน่ะ
เขาเขาคุยกันไหมก็โทรหารือกันไหม
คงจะหาลือแหละแต่พอออกมาแล้วมันไม่สวยไม่ไม่ถูกใจท่านนะมั้ง
อ่า
ท่านก็เลยเอาท่านก็เลยให้ย้ายมาอยู่บริเวณนี้
อ๋อเนี่ยนะครับ
เออครับเนี่ยครับเนี่ย
อันนี้อาวุธยังข้างบนยังยังอยู่ครบ
ยังอยู่ครบอันอื่นก็อยู่ครบอ่ะ
เดี๋ยวไม่แน่
แต่ว่าข้างล่างหักหมด
เขาไปแจ้งความหายไปไหม
ไม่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 
ไม่มีใครแจ้งความหายหรอ
ไม่แจ้งแจ้งความ
อ๋อ
จริงๆผมว่าคนอยุธยาเขาก็ไม่ปลื้มเท่าไหร่ด้วย
มามามาสร้างไว้คนยามไม่ปลื้ม
เขาถ้าปลื้มเขาจะหักทำไมล่ะคุณแต่เทพก็โต
อ่า
ไม่ปลื้มเท่าไหร่หรอก
อืม นี่นี่คือผลพวงของการสร้างแล้วไม่คิด
อืมเดี๋ยวพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้ากลุ่มอโยธยากรุ๊ป
ไอ้ผมเล่าให้ฟังเฉยๆว่าคือการจะทำอะไรนี่มันต้องคิดแหละ
มามัน มันร้อนมันอยู่ใต้มันหลบใต้ท้องช้างพม่าหน่อย
นี่เขาใช้เนื้ออะไรทำอ่ะพี่
ทองเหลือง
ทองเหลือง
ทองเหลืองเนี่ยทองเหลือง
ตัวหนึ่งทั้งหมดนี่
โหงบประมาณเป็นล้าน
หลาย หลายสิบล้าน
อืมเป็นล้าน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 
นี่ทำไมเขาไม่ยกให้พม่าไปเลย
มันงบประมาณไทย
เป็นเครื่องบรรณาการไปเลย
ไม่คงคงคงไม่ใช่ละมั้งแบบว่า
บอกว่าเรื่องล้อผิด เออ
ใช่ไหม
คือคือคือมาตั้งตรงนี้เนี่ยมันผิดที่ มันผิดที่ผิดเวลา
มัน ใช่ผมว่ามันผิดที่ผิดเวลา
อ่า
แล้วก็ไม่รู้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าทางการเขาคิดยังไงแล้วเขาก็ปล่อยอย่างเงี้ยชาวบ้านก็ไม่ได้สนใจแต่ว่ามันจะอยู่อีกเป็นร้อยปีนะ
อีกละเป็นร้อยปี
เป็นร้อยปี ถ้าไม่ไม่มีการทำอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันจะอยู่อีกอีกเป็นร้อยปี
อ่า เดี๋ยวผมจะไปหาดูและเขียนไว้ต่างหากว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนคิด
เนี่ย แล้วมันจะอยู่อีกอีกร้อยปีอยู่ในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา
อีกร้อยปี
อีกเป็นร้อยปี
โอ้ยสงครามจบแล้วยังมียังทำให้คนต้องคิดต่ออีก
ใช่ต้องคิดต่อแล้วว่า มันเป็นอะไรที่ที่แปลกเนอะทำไมต้องสร้างช้างพม่าล้อมรอบณตอนนั้นนะ
อ่า
ผมไม่รู้ว่าคนสร้างเนี่ยหรือคนออกแบบเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่
อ่าเขาอาจจะคิด
แต่พอมันออกมาแล้วปุ๊บปุ๊บเนี่ย มัน มันล้อมรอบพระศรีสุโยไทยเนี่ย มันก็ไม่เด่นนะมันกลายเป็นช้างจริงๆมันไม่เหมาะไม่เหมาะสมด้วยถ้าเอาเอาเอามาล้อมอย่างเงี้ย
อ่า
เอามาล้อมพระศรีสุโยไทยอ่ะอนุสาวรีย์พระศรีสุโยไทยก็ไม่เด่น
อ่า
ก็โดนพวกนี้ข่มอยู่
อ่า
จริงๆถ้าพูดถึงหลักตามหลักโหราไสยศาสตร์เนี่ย โหสี่ช้างล้อมช้างเดียวนี่ไม่ธรรมดานะ
อ่า
แล้วเป็นผู้ชายล้อมผู้หญิงทั้งหมดเนี่ย
อ่า
ถูกป่ะแล้วเป็นแล้วเป็นกษัตริย์นักรบกันทุกคนเนี่ยโหมันมันไม่ธรรมดา
อ่า เจ๋งๆกันทั้งนั้นเลย
อืมแต่ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วผมก็ไม่คิดว่าไม่ไม่คิดจะทำอะไร ผมก็ไปมองก็ก็ต้องปล่อยมองก็ก็ผ่านบางคนก็ยกมือไหว้ที่ซ้ำไป
นึกว่าช้างไทย
นึกว่าช้างไทย <laughs> อันนี้บอก
นึกว่ากษัตริย์ไทย
อันนี้เป็นเป็นพม่านะครับเป็นพม่า
เป็นช้างพม่าเฮ้ย
ทีแรกน้องคนอื่นพาผมมาดูมันบอกเฮ้ยพี่ตุ๊ก มาบัวนะไม่มีคนหักดาบผมมองไปมองมาเฮ้ยเสื้อผ้ามันเป็นของพม่า
อ่า
มันไม่ใช่ของคนไทย
ตอนแรกกลุ่มโยธยามีความการจะช่วยบูรณะกัน
ทีแรกน้องมันพามาดูก่อนเราก็บอกว่าทีแรกเขาบอกว่าเป็นช้างไทยแต่ผมบอกเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมึงไปเตือนวิธีเถอะยิ้มแต่งตัวพม่าแล้วก็พอพอรู้ความจริงแล้วก็แล้วก็ล้มเลิกการบูรณะไป ก็ได้ทำอย่างไงอ่ะ
อ่า
มันทำอะไรไม่ได้
นี่ถ้าเอางบตรงนี้ไปย้ายไปบูรณะเจดีย์คงได้บนบนเริ่มเทิม
คงผมว่าไปช่วยคนคนที่รักจนตอนนี้โควิดก็ยังดีกว่า
อ่า
แต่ว่ามันเรื่องเป็นมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วไงคุณคุณคุณนายเทพ
นี่ผ่านมาสามสิบยี่สิบ
กี่ปีแล้วน่าจะน่าจะนี้ต้องมียี่สิบแล้ว
ต้องยี่สิบยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วอะทำอะไรไม่ได้แล้ว
คาใจคนอยุธยา
ก็คนบางคนไม่รู้ไงอันนี้ก็บอกให้รู้ว่าเป็นช้างพม่านะครับไม่ใช่ช้างไทย
ตรงนี้ตั้งอยู่ตรงไหนพี่พี่
อ่าที่พเนียด
พระเนตรของช้าง
ติดกับพเนียดของช้างเลย
ติดกับพระเนตรของช้างเลย
เออติดกับพเนียดของช้างเดี๋ยวเราไปคุยกัน
ที่พระเนตรของช้าง
ที่พเนียด นะครับ
คนเข้าใจว่าเป็นช้างพระนเรศวรได้ซ้ำไป
บางคนเนี่ยคิดว่าเป็นช้างไทยบางคนกลับแรกๆคนไม่รู้พื้นถิ่นนะคนถือคนพื้นถิ่นก็จะรู้แต่ถ้าคนข้างนอกไม่รู้เนี่ยนึกว่าเป็นช้างอ่า
อ่า สมเด็จพระนเรศวร
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วคลิปอย่างเงี้ยมันไม่ไม่มันไม่ค่อยมีใครทำเลยนะ
อ้าวทำไม
เขาเขา
กระทบอ๋อกระทบกระเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
มันหลายหลายเรื่องมันหลายเรื่องแล้วไม่มีใครกล้าทำ
ครับ
มีคุณกับผมเนี่ยเขาเรียกสัปดนทำ
กล้าทำ
ไม่รู้
มันมัน
ไม่รู้แล้วอโยธยากุ๊กกับคุณ TraiThep ใครจะโดนปิดก่อนกัน
เฮ้ยผมไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้คำไม่สุภาพ พี่พี่อาจจะมีพี่อาจจะหยุดบ้างผมผมปุ๊บ
อ้าวแล้วพอผมเลิกปิดกล้องเลยตอนนี้
เดี๋ยวกันพี่ตรงนี้จะโดยรวมแล้วพี่จะว่าเราควรจะไปทางไหนกันดีตรงเนี้ย
เขายังมองไม่ออกเลยนะว่าโดยรวมเราจะเอาอีตรงนี้เป็นการท่องเที่ยวยังไง
อ่า
จริงๆแล้วว่าพูดถึงถ้าบูรณาการท่องเที่ยวเนี่ยเราซ่อมทั้งหมดบูรณะไปเลย
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็ให้เด็กศึกษาแล้วก็เขียนป้ายใหญ่ๆเลยเนี่ยคือช้างสี่เชือกคือกษัตริย์สี่องค์ที่มา บุกรุกกรุงศรีอยุธยา ในสงครามครั้งที่หนึ่ง
อ่า
มีพระเจ้าตะเบงเชแวตี้พระเจ้าแปรพระเจ้าตองอูแล้วก็พระเจ้าบุเรงนอง
อ่า
เราบูรณาการแล้วก็ทำเป็นป้ายออกมาให้ชัดเจน
อ่า
แล้วให้คนมาเรียนรู้
อ่าว่า
ใช่ไหมแล้วก็เอาส่งเสริม ไอ้พไอ้พม่าแม่งเที่ยวมาดูของไทยด้วยเก็บตังค์แม่งมา
อ่า
เออเวลาพม่ามาใช่ไหม
ต้องมานี่
เอามาต้องมานี่ถ้า
ถ้าไม่มา
ถ้ามึงไม่มามึงถึงมามึงมาไม่ถึงเมืองไทยเออ
เอาอย่าง มาไม่ถึงอยุธยา
เออเราเราก็เล่นย้อนกลับยศสวนเลย
อ่า
ย้อนสอนเลยพม่ามาเอ้ยพระเจ้าบุเรงนองมาเอ้ย
เฮ้ยเออ
มันก็เหมือนเรายกระดับความสัมพันธ์ของประเทศไทยกับพม่ามันดีขึ้นไอ้เรื่องของเก่าเนี่ยคือผ่านมันมันผ่านมานานแล้ว
เฮ้ยพี่ตุ๊ก
ผมว่าเราควรลืม
ถ้าถ้าเราไปตั้งที่วัดเคยเคยพม่าตั้งทัพยังโอเคกว่าไหม
โอ้โหมันใช้งบประมาณเท่าไหร่ล่ะ
เรื่องของเขาที่เราเสนอแนวคิดนี้ไงว่าตรงวัดนู้นอ่ะ
เสนอมาแต่ละอย่างนี่ให้แค่กูโยยาปีกูกุ๊บนี่ปิดทางนั้นเลยนะ
เอ้าไม่นี่เราย้ายไปอยู่วัดหน้าพระเมรุไง
อื
ปั๊บมาพระเมรุปุ๊บพออยู่วัดปุ๊บมันก็อยู่ไง
ม
วันนี้ได้มาอยู่พระเนียดของช้าง <laughs> คนทำให้คนทั่วโลกเข้าใจผิดเลยว่า
มันเป็นช้างช้างนั่นจริงๆแล้วเราผมว่ามันบูรณาการได้นะ
ช้างพระนเรศวร อ่า
คือเราก็ยกระดับขึ้นมาเลย
อ่า
ให้ตรงนี้พัฒนาการแห่งท่องเที่ยวว่ามีมีกษัตริย์มาก
พม่า
แล้วพม่ามันก็คนพม่าก็จะมองดูเออมันก็ยังมามา
เอ้ยเฮ้ย
มา
มาเที่ยวอยุธยามาหาพม่ากษัตริย์มันกษัตริย์เขา
เออเออมาหาเออพม่าเออเก็บตังค์แม่งมันแพงกูหัวห้าร้อยแม่งเลย
อ๋อ เออ
ถูกป่ะ
อ่า
เออสิบคนก็เข้าหลวงไปสิบคนห้าพันร้อยคนก็เป็นเงินห้าหมื่นสองร้อยคนแม่งเท่าไหร่ตังค์
คือ ต้องต้องบูมการท่องเที่ยวว่าถ้าพม่านี่ต้องมามาไหว้กัน
ใช่ใช่อ่าถ้าคนพม่ามาเที่ยวเงี้ยมันมีทัวร์นะมีทัวร์พม่าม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 าที่กรุงศรีอยุธยานะก็เหมือนเราไปเที่ยวเมืองมันน่ะ
เออ
ไปไหว้พระเจดีย์เวชาไดรากองอะไรทำไมเราต้องไปไหว้ล่ะแล้วทำไมไม่เอาพม่ามาไหว้พวกนี้มั้งล่ะ
เออ โอ้ยพม่ามันชอบไปวัดใหญ่ชัยมงคล
อ่าแล้วก็ให้มันมาวัดนี้ด้วยไง
เออ
ให้มาที่นี่ด้วยไงคุณคุณบูรณาการเลยให้มันดีเลยพระพม่านี่มันต้องมาไหว้ที่นี่
เดี๋ยวซ่อมซ่อมที่ใดดาบหายดาบหายหมดทุกเที่ยว
ก็ต้องคุยกับชาวบ้านให้มันชัดเจนไง
อ่า
ว่าเอ้ยอีตรงนี้นะเราจะทำให้บูรณาการเราจะเล่นย้อนสอนพม่าเก็บเงินพม่ามั่งละวะ
อ๋อดาบหายเลย
อืม ไม่ได้ดูดิหายหมดเลย
พี่ชุดนักรบเราจินตนาการจากอะไร
ก็อย่างเงี้ยเขาก็ดูจากชุดนักรบเนี่ย ดูเขียนอักขระเป็นตัวอุเลยมั้ยน่ะ
อ่า
ตัวโอมั้ยน่ะกดสะกดมีการสะกดด้วยนะ
อ่า
นี่ดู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 เดี๋ยวไหมฮะมีการสะกดเป็นวิญญาณด้วยนะว้ายไม่ธรรมดาแสดงว่ามีการสะกดวิญญาณพม่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวดู
อันนี้เป็นตัวโอมเนี่ยเห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวตัวอื่นเนี่ยตัวตัวอื่นเนี่ย
เออตัวอื่นมีสิ เอ้า
นักรบ
ร้ายจริง
เหมือนกัน
แต่เหมือนการมีสะกดแน่
อ้าวนี่ไงมีสการสะกดวิญญาณด้วย
นี่ไงมีการสะกดวิญญาณพม่าด้วยไม่
คิดดูเลยเขาคงไม่หรอก
ไม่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 ให้มันเหิมเกริมไม่ให้มันเหิมเกริม
อ้าวเฮ้ย
เออ
เรื่องจริง
อ่ะก็คุณก็เห็นนี่มันตัวอุในตัวโอมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสี่ตัวเขาสะกดวิญญาณด้วย
อ่าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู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  ไปดูไปดู ไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็น
แม่ตัวนี้ไม่เห็น
หรือว่าโดนลบไปแล้วไม่รู้นะ
อ่ะ
เออว่าโดนลบไปแล้วแต่ตัวนั้นน่ะเห็น
อ๋อนี่คงลงรถไปแล้วเนี่ย
โดนลบไปแล้วโดนลบไปแล้ว
สะกดโดนสะกดไว้หมด
แล้วอันนี้เป็นรอยน่าจะมีการขูดหาหวยนะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยนะเนี่ยนะคุณไอเทพดูที่ เนี่ยสงสัยจะเป็นรอยขูดหาหวยผมว่า
พอแล้วพอแล้ว
มาเลย นี่ นี่
เดี๋ยวพี่ตุ๊กไปสรุปที่ร่มหน่อย
อ่านี่ที่ร่มตรงนี้ดีกว่า
อืม
ตรงนี้ ง่าย
อืม ตรงนี้มีกี่ตรงนี้ในแนวทางของพี่ที่เสียงเล็กๆของพี่ตุ๊ก เผื่อมีคนฟัง
ผมอยากให้พัฒนาตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปนะ
อ่า
เอ่อยก ยกกระชับ เพราะมันมันมันทำอะไรไม่ได้แล้วจะจะเอาไปหลอมมันไปไม่ได้แล้ว
มันแพง
ใช่มันแพงยกกระชับความสัมพันธ์แม่งเลย
อ่า
คืออย่าคิดในแง่ลบคิดในแง่บวกเลยคิดในแง่มุมมุมมุมหนึ่งยกกระชับความสัมพันธ์ไปเลยว่าเฮ้ย
อ่า
คนพม่าพม่าพม่าต้องมาเที่ยวที่นี่
ข้ามาพม่า อ่า
แล้วเก็บเงินที่เก็บเงินพม่า
อ่า
อ้าวได้ประโยชน์ดีจะปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ประโยชน์ขึ้นมาเลย ถูกปะล่ะคุณยกกระชับความสัมพันธ์ไปเลย ถูกไหม
ทำทำทำให้ทำให้เป็นอีกมุมเลย
ใช่เราเวลาคนไทยไปไหว้เจดีย์ชเวดากอง
อ่า
ไปไหว้พระล้างหน้าไปไหว้พระอะไรต่างๆไปไหว้หลวงพ่อ
ทันใจ
ท่านใจ เออแล้วทำไมเราไปได้แล้วทำไมแม่พม่ามาไหว้นี่นะ
อ่า
ถูกป่ะเพราะเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วเป็นเรื่องอดีตเราก็ยกกระชับมันซะเลยยกความสัมพันธ์ซะเลยเนี่ย
โอ้ยในในพม่าเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำช้างใหญ่โตขนาดนี้ซ้ำไปนะ
เขาทำนะเขามีอย่างเงี้ย
เขามีอย่างนี้
เขามีอย่างนี้เขามีอย่างนี้เขามีอย่างนี้แต่ว่าเขาไม่มีกษัตริย์ ของไทยแต่พอพอบังเอิญเลยเราอาจจะสร้างผิดแปลผิดแปลนมาปุ๊บอย่างนั้นเลยเราก็ยกกระชับความสัมพันธ์ไปเลยแล้วเราก็เก็บตังค์
อ่า
ผมว่าดีนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจะกบคลิปนี้เนี่ยกลุ่มอโยธยากรุ๊ปเนี่ย ในเมืองไม่ค่อยทำทำไม
ก็ไม่ค่อยทำเออคือ
เรื่องแบบนี้คนไม่ค่อยกล้าทำกันไม่ค่อยกล้ามาคุยกัน
ไม่ไม่ค่อยมาคุยไม่ค่อยมาคุยไม่ค่อยมาคุย
แต่ทำไมกลุ่มอโยธยากรุ๊ปกล้าคุย
คือมันเป็นมันเป็นความจริง
อ่า
ความจริงเนี่ยเราอยากให้ลูกหลานได้รับรู้ไว้
อ่า
ว่าเอ่อถ้ามันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะแก้ไขมันยังไง
อ่า
ถูกป่ะแล้วเราจะบูรณาบูรณาการไงให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมว่าอะไร ถ้าเรามองในมุมมุมต่างๆมันถูกกำหนดมา
อ่า
อยู่ๆทำไมคนที่สร้างเขาต้องมาสร้างช้างพม่า
อ่า
มันอาจจะถูกกำหนดมาโดยบางสิ่งบางอย่าง
อ่า
ให้คนนี้ก็เราสร้างแล้วการผ่านขั้นตอนในการสร้างมันไม่ใช่เวลาแบบวันสองวันนี่
เป็นหลายปี
มัน หลายปีแล้วช่วงพอเป็นมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราทำเป็นยังไงมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราทำเราจะหาประโยชน์ อะไรจากตรงนี้ล่ะ
จากสิ่งที่ ต้องหาประโยชน์ให้ได้
ใช่หาประโยชน์จากสิ่งที่ว่าเราเรื่องกันแล้วว่าว่ามันผิดพลาด
อ่า
ถูกไหมก็อย่าลืมมันก็ก็ปรับแผนมันซะเลย
ครับ
คนพม่ามาอยู่ประเทศไทยเท่าไหร่เป็นล้านคน
ใน ในอยุธยา
อ่า
เป็นแสน
ล้านทั้งทั้งประเทศไทยเนี่ยเป็นล้านคนแล้วถ้าให้คนพม่ามาไหว้เดี๋ยวเก็บมันคนละร้อยเนี่ย
อยุธยา พอแล้ว
ร้อยล้านนะคุณ ถูกปะล่ะ
ครับ
ปีปีหนึ่งพม่าแม่งต้องมาไหว้ไหว้ไหว้ที่เนี่ยใช่ไหมที่เราไปไหว้เจดีย์ชเวดากองหลวงพ่อทันใจเท่าไหร่มันต้องเยอะแยะทำไมเราทำเราทำได้
ครับ หมดไปตั้งเยอะแยะ พี่พี่
นะครับ
พี่ตุ๊กต่อไปเราจะไปไหนต่อ
เราไปพระเดียด
เราจบคลิปแค่นี้ก่อน
จบแค่นี้กันครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ